สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับ VMOHAHA นะแล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่กับ คุณพอโก้ห้าห้าแก้ว
พอก็ สวัสดีครับผมพอก็ห้าครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น เออ
Map Bike of Hell นะ
ครับผม
โอเค ไปเอ้ยแป๊บนึง
เวลา จะได้เล่นไหมเนี่ยโอ้
โอเค มา ไป
โอ้
แรงมาก
ทำไมชีวิตผมเป็นอย่างนี้คุณ คุณวีว่าคุณวีใช่ไหม
ใช่แล้ว
ผมต้องถ่ายหลายเทค
ใช่แล้ว
โอ๊ยอืม รอดได้ไงเนี่ย
อุ้ยแหลกเลยเอ้ย อ๋อ double jump นะอ๋อ double jump อ๋อ
เอ้ย double jump เต็มเต็มมาก
อุ้ยใครให้ double jump อ่ะโคตรโคตรดีเลยอ่ะ
โอ้ยเสียงโคตรดัง
โอ้ยโคตรดีเลย double โอเคไม่ดีแล้ว
วู้ฮู้ วู้ฮู้ว้า
โอเคหมดเวลาเวลาหมดหมดเวลา ไปต่อ
โอ้นี่ยากอ่ะ
อันนี้ยากอันนี้ยาก
เกลียดอันนี้อ่ะไม่ชอบอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ อ้า
แต่ว่าจำยังไง
กดกระโดดสองครั้ง โอ้
ผมตายนี้ประมาณสิบล้านครั้ง คุณวีเกียรติด่านนี้
เกตแมป
เพราะไม่มีอะไร วันนี้มันหลุดออกมานิดหน่อยฮะ
อ๋อโอ้ยโอ้ยเจ๊กโอ้ อ้า อ้า อ้า
เยี่ยม
คนอื่นเขาไปกันข้างหน้าหมดแล้ว
เขาไปยังไงอะ
เขาไปกันหมดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกระโดดไม่ติดอ่ะ
คุณวีไปยังไงอ่ะมันกระโดดไม่ติดมันเป็นที่ชันไง
โอ้ยเราเปลี่ยนแป๊บนึง เราจักรยานผีเรายานหลอนมากกว่า
โอ้ นี่ด่านนี้อ่ะสนุกด้วย ง่ายอ่ะ ไปละ เจอกันชาติหน้าคุณนี้
โอ้ย
อ้าวเกือบโอ้ อ่า คุณวีไปไหนแล้ววะคุณวีอยู่ไหนอ่ะโอ้ยทำไมกากจังเลย
ทำไมชอบดูทำไมถึงชอบดู ทำไมถึงชอบพูดดูถูกคนอื่นนะ
จะตายจะตาย
ฮ่าถามก็ไม่ตอบ
ตายเลย เอ้าเฮ้ย เอ้า
อืมดี
เอ้า เอ้า
ตกตายใหม่ดิมันอาจจะกลับไปที่เดิมไหม
อ่าน นี่ทำไมหมวกกันน็อกคุณคุณนะ คนที่ใส่หมวกกันน็อกอะคุณคุณนะ
สวอ
คุณคุณนะ
ส่วนสวอ
วันนี้มีแต่คนอู้งานนะคุณตู่ก็ไม่มา
ผมจำเพื่อนผมได้คนสวอ
สงสัยผมแบบทะเลาะกับคุณตู่ ใช่ครับผมทะเลาะกับคุณตู่นะ เขาบิดขนของผมแล้วก็ เออ เขาให้เล่นเกมบ่อยเกินไปยังสติผมไม่อยากเล่นกับเขาแล้วนะ <laughs>
ขอหยุดก่อนนะ โอเคหลังจากที่
เขาอาจจะน้อยนะสำหรับพวกเรามันเยอะมาก
เล่นมาจากหลังจากที่นั่งเล่นอย่างนี้มาประมาณสองแสนปี เอ้ยสองพันปีในเมื่อสองหมื่นปีนะ ผมก็ยังไม่ผ่านนาทีนะผมไปหาเอเดนเลย
เรา โอ้ยอย่าหลุมว่าเอ๊ะเล่นเยอะ ทุกคนอย่าว่าผมกล่าวนะผมเพิ่งมาเล่นไม่กี่วันนี้เอง
จริง โอเคเวลาใกล้หมดแล้วเราเป็นดาวใหม่เกลียด
ว่าเป็นอะไรนะ
นั่งเราเป็นดาวใหม่ดีกว่า
นะฮะนะฮะนะฮะ
อีกแค่ไม่กี่วิละ
แค่หนึ่งวินเรายังทำไม่ได้อะ
อืม
คิดดูดิทุกคน เรากากขนาดนั้น
ไปกันเถอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ๊บ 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 เอ้ยเลย แล้วผมจะไปจังหวัดเลยอันนี้จังหวัดเลย จังหวัดเลย
ไม่อยากไปจังหวัดเลย
เลยอันนี้ตกชนตู้คอนเทนเนอร์ตาย
โอ้
เอ๊บ
ตกชนสุดเลย
เอ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊บ เอ้ยไป เลยอีกแล้ว เลยแก้ว เอ้ยเดี๋ยว
นี่ทำไมผมมีนี่ล่ะ
เอ่อ สกินเออ
คนมันตึงนะครับ อุตส่าห์เจอด่านใหม่ทั้งทีแม่งเลย
ก็เลยอ่ะ โอ้ย
มันไม่นี่
ผมจะไปจังหวัดเลยเนี่ย เลยอ่ะเลย อ่าอันนี้ไม่เลยอ่ะ
คนนั้นตีเลย
อ่าโอเคไม่เลยแล้วไป
เอาพี่ไปด่านไหนหรอ
คนไทยบินได้คนไทยบินได้
ว้าว
คนไทยตกตาย
ทุกคนนะวันนี้เราก็ขออภัยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะวู
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
้ จริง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 บ๊ายบาย
แต่ผมยังไม่จบ
ไปดูถ้าอยากผมดูต่อนะดูที่ช่องคุณ VMOHAHA V2 นะ
วันนี้มันแค่เจ็ดนาทีกว่า โอ้ย
ไปเราเปลี่ยนเกมเล่นกันเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
วันนี้เราก็จะเปลี่ยนเกมเล่นยาวๆนะฮะคลิปแรกที่เราจะเปลี่ยนเกมเล่นนะ
โอเคไปเกมเล่นวันนี้กี่เกม
ผมไม่ตัดออกด้วยให้ดูเลย
โอเคให้ดูไปเลยนะ
ความหลงชิน
ไม่ตัดออกไม่หยุดเดี๋ยวนี้ไม่หยุดอะไรทั้ง
โอ้ยเน็ตกาก
โอ้ย โอ้
ไม่แบบนี้ ไม่แบบนี้หรอกคุณนี่ช็อต สายฟ้า รอผมเข้าไปนึงบ๊ายบาย
โอเคผมว่าผมจบคลิปดีกว่า บ๊ายบายนะฮะ
อย่าพึ่ง
แล้วเจอกันใหม่
มา